ครับ เรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับกับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้มีประเด็นทางการเมืองมาแถลง จากการตั้งข้อสังเกตจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ประชาสัมพันธ์ของพรรคเพื่อไทยนะครับในวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2556 นะครับวันนี้ผมมีหลายประเด็นด้วยกันนะครับขออนุญาต เริ่มต้นจากประเด็นแรกที่ นายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นได้รวบรวมกับพรรคพวกนะครับในการประกาศตั้ง ชื่อยาวเลยครับคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือชื่อย่อว่ากปปส.และกำหนดให้วันที่ 1 ธันวาคม 2556 นั้น ถือเป็นวันประกาศชัยชนะ อยากจะตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับว่า คุณสุเทพออกมาเคลื่อนรอบนี้เนี่ยมีการชุบตัวเอง จากฆาตกรเนี่ยเป็นพระเอก ในช่วงเวลาไม่กี่วันเดินไม่กี่ก้าวแต่สุดท้าย พระเอกก็หางโผล่จนได้นะครับ เพราะแท้ที่จริงแล้วคนพวกนี้ได้ร่วมกันวางแผนที่จะปล้นอำนาจรัฐอย่างเป็นกระบวนการตั้งแต่ต้น และวันนี้ก็ได้เห็นภาพชัดเจนในการที่จะจ้องแบ่งผลประโยชน์กัน ตั้งแต่ยังปล้นไม่เสร็จ คนพวกนี้ถือเป็นเจ้าเก่า เป็นขาประจำ ที่ลงเลือกตั้งก็สู้เขาไม่ได้ก็เลยใช้วิธีการในการปล้นอำนาจรัฐกันหน้าด้านๆผมคิดว่าคณะกรรมการชุดดังกล่าวนั้นมีความไม่เหมาะสมในหลายประการด้วยกัน ทั้งในเรื่องของชื่อ ก็ชัดเจนครับว่ามีความพยายามที่จะนำสถาบันมาหาประโยชน์ทางการเมือง มีความพยายามที่จะโหนสถาบัน และคณะกรรมการที่ไล่เรียงรายชื่อแต่ละคนนั้น ก็ล้วนเป็นหน้าเก่าขาประจำทั้งสิ้น เป็นต้นว่านายสมบัติธำรงธัญวงศ์ อดีตอาจารย์นิด้า ซึ่งนายสมบัติเนี่ยก็เคยแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคประชาธิปัตย์มาแล้ว วันนี้นายสมบัติกำลังจะกลับมาใหม่ พยายามทำตัวเป็นยาสามัญประจำบ้านทั้งที่แท้จริงแล้วเป็นยาหมดอายุ และยังมีอีกหลายกลุ่มที่มาร่วมกับนายสุเทพเช่นคปท.กลุ่มเครือข่ายประชาคมนักธุรกิจสีลม กลุ่มกองทัพธรรมสรส.คนพวกนี้ลงทุนน้อย แต่ทำกำไรเกินควร เดินไม่กี่ก้าว แต่กำลังจะปล้นประเทศ การที่นายสุเทพประกาศจะยึดทำเนียบรัฐบาลจะยึดสตช.แม้แต่ที่ที่ไม่น่ายึดอย่างเขาดินเนี่ยนายสุเทพก็ยังประกาศยึด เราได้เห็นว่านายสุเทพกำลังพยายามทำทุกอย่างที่จะบีบรัฐบาล ให้รัฐบาลนั้นใช้ความรุนแรง เพราะเกมนี้ใครอดทนน้อยกว่าคนนั้นก็เป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ เหตุที่บอกว่านายสุเทพพยายามบีบรัฐบาลและเจ้าหน้าที่รัฐให้ใช้ความรุนแรงนั้น เพราะนายสุเทพประกาศชัดเจนว่าจะยุบสภาจะลาออกก็ไม่จบ สิ่งที่นายสุเทพต้องการทำมีอย่างเดียวครับก็คือการสั่งสมและการยั่วยุให้เกิดความรุนแรง มีข่าวที่น่าตกใจนะครับว่า นายสุเทพนั้นอาจจะลงทุนในการจัดฉาก หนักๆเนี่ยถึงขั้นอาจจะยิงหัวตัวเองนะครับ เหมือนคดีดังในอดีตที่ยิงหัวตัวเองแล้วไม่ตาย พฤติกรรมแบบนี้คนทั่วๆไปคนปกติเขาไม่ทำกัน แสดงให้เห็นชัดว่าที่นายสุเทพมาเคลื่อนไหวนั้นไม่ได้มีชุดความคิดหรือชุดเหตุผลหลักการอะไรรองรับ มาด้วยความแค้นล้วนๆแล้วการประกาศชัยชนะของนายสุเทพในวันที่1 ธันวาคมนั้น จึงไม่มีอยู่จริง แล้วก็จะขยายวันประกาศชัยชนะออกไปเรื่อยๆ ครั้งแรกประกาศชัยชนะ 11 พฤศจิกาไม่ชนะขยายต่อมาเป็น 24 24 ไม่ชนะขยายให้เป็น 25 25 ไม่ชนะขยายมาเป็น 30 และ 30 ถ้าไม่ชนะจะขยายไปวันที่ 1 ผมขอทวงสัญญาลูกผู้ชายสัจจะลูกผู้ชายจากนายสุเทพ เทือกสุบรรณ ที่บอกว่าถ้าโค่นล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ได้ ภายในวันที่ 30 พฤศจิกายนจะผูกคอตาย บัดนี้เวลาดังกล่าวได้เข้ามาถึงแล้ว นายสุเทพต้องออกมาตอบสังคมนะครับ ต้องมีสัจจะลูกผู้ชายสัญญาสุภาพบุรุษว่า เมื่อครบกำหนด 30 พฤศจิกายนและรัฐบาลยังอยู่ นายสุเทพจะกระทำการในการผูกคอตายเมื่อไหร่เวลาใดที่ไหน ก็ขอให้แจ้งให้ชัดเจนนะครับ ประเด็นต่อไปของผมนะครับเป็นเรื่องซึ่งมีการปล่อย